สวัสดีครับผมมื้อนี้ปู่เยี่ยมพารวยนะครับสิพามาชมคลิป ตัวเลข 3 ตัวสำหรับให้ FC แฟนช่อง ปู่เยี่ยมพารวยที่เขารับชมรับฟัง นำไปซื้อ ตัวเลขรางวัลที่หนึ่งนะครับผม ปู่เยี่ยมก็ได้สร้างเครื่องมือพิเศษขึ้นมาชนิดหนึ่ง เอิ้นว่าตัว Y ครับ ตัว Y นี่ จะเป็นตัวที่นำพ่อแม่พี่น้องให้ไปเห็นตัวเลข 3 ตัวนะครับ บางงวดก็ต้องใช้เลขแทนนะครับ ผมจะบอกว่า ตัวใดสิมาแทนมันได้เอาตัวใกล้เคียงแหละครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าเป็นเที่ยงนะครับ ของวันที่ 24 นะครับ วันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม 2564 นะครับ ฝนตกเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ไปไสบ่ได้ ตั้งใจว่า สิให้พ่อแม่พี่น้อง ชม ตัวเลข เพื่อเอาไปซื้อรางวัลที่หนึ่งนะครับ ทั่วประเทศ ถือ3ตัวท้าย ของรางวัลที่หนึ่ง ท่านอาจจะเลือกหลักหนา เป็นการบังเอิญได้รางวัลที่หนึ่งไปด้วยนะครับผม ผมสิทวนให้เบิ้งนะครับ ตั้งแต่งวด เริ่มงวด 97245นะครับ งวดวันที่1เดือน มิถุนา2564ให้เบิ้งนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ชมเลยครับผม นะครับ งวดวันที่1มิถุนา2564 97245นะครับ เขาก็นำเลขตั้งหลักเนี่ยมาเขียนลงไปนะครับ เลข9ตัวอยู่ในนี่นะครับ เขียนลงมานะครับ ก็ใส่วิธีการเขียนโดยใส่รหัส369แล้วครับ เขียน คือเขียนลงมาในแนวดิ่ง258บรรทัดที่2แนวดิ่ง147บรรทัดที่3 036นะครับ อันนี้จะสังเกตได้ว่าเป็นตัวเลขถอยหลังครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นตัวเลขเดินหน้านะครับ258เท่ากัน แต่ตัวกลางเป็น369ตัวขอบเป็น470นะครับผม มาเบิ่งเครื่องมือของผมนะครับ โดยเครื่องมือที่หาผมจะใส่ ตัว Y ตัวนี้แหละครับ ไปจับเลขนะครับ ตามเบิ่งเลยครับผม เรามาเบิ่งว่างวดวันที่ 16 มิถุนา 2564 เลขสิมี 816 บ่ครับ 861 นะครับ นี่คือ 8 นะครับ 61 นะครับ นี่ 861 816 นะครับ
ลงมาละ
ผลปรากฏว่าวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ
ลงไปนี่ละ
2564
โอ้เจ้าลงไปเบิ่งรถสภาพหนทางมันเที่ยว
เลขออก 861 กับ 17 ครับผม
น้ำก้อตาพวกเจ้า เออลูกเหรอ
ชมอีกครับ
เรียกให้จอดเต็ม
นะครับ เขามาหาว่า ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 เลขออก 861 ล่าง 17 แล้ว งวดต่อไป มันสิออกตัวใดครับ ตั้งหลักผมตั้งไว้แล้วครับ ก็ตั้งเลข 1 นะครับ เขียนลงมาในแนวดิ่ง 147 นะครับ 036 925 บรรทัดที่ 3 ครับ แนวดิ่ง เอาตัว Y มาจับลองเบิ่งครับสิได้ตัวใดนะครับผม เอาตัว Y มาจับเลขนะครับ ลักษณะเดียวกันกับงวดที่ผ่านมานะครับ เลขมันได้ 705 นะครับ 751 นะครับ บ่แม่นครับผม 705 750 นะครับ ถ้าพี่น้องเห็น 0 นะครับ เขาต้องแทนด้วย 1 ครับ เลขถัดเลขแทนมันอยู่พี่ครับ 1 นี่ครับพี่นะครับผม ตัวนี้เป็นแค่ตัวเลขใกล้เคียงนะครับ 507 705 ตัวแทน 517 715 มาเบิ่งผลออกนะครับ ผลออกวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับ เลขที่ออก 517 กับ 29 นะครับ สีบกไกลกันจากที่ไว้เขาคัดเลือกนะครับ ไว้เขาคัดเลือกได้ 750 7705 คันเขาหาตัวเลขแทนศูนย์ได้เนี่ย ก็คือเอาตัวใกล้เคียงมันแหละครับเอา1กับ2นะครับ1 0 109เอาตัวใกล้เคียงมัน1ครับ กับ9ตัวเลขก็จะมาลงหลักตัวนี้พอดีนะครับ517นะครับผม มาชมงวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับนำ7มาตั้งนะครับ ตั้งจากรหัส369ก็คือ แนวดิ่งนะครับ703บรรทัดที่2 692บรรทัดที่3 581นะครับผม เอามาคัดเลือกกันเบิ่งนะครับ โดยใส่ตัว Y คือเก่าครับผม
ใจเสียงจากใจอยู่แล้ว
เอา Y คัดเลือกแล้วครับ เลขที่ปรากฏกับสายตาเขา361ครับ361 613นะครับ361 613วันที่16นะครับ กรกฎาคม 2564ผลปรากฏว่าเลขที่ออก725กับ70ครับ ห่วยมันคือบ่ถือแล้วพี่น้อง นะครับมันออก725เอาได้361 163ไว้ตัวนี้ เราเข้ากลับทางใหม่ครับผม โดยปีนหัวมันลงมาครับ งวดเดียวกันนี่แหละครับ517นี่แหละนะครับ ตัวเลขกับโตเก้านี่แหละครับ แต่ว่าเอาไว้เขาไปจับครับ ปรากฏว่าเลขที่ปรากฏกับสายหูสายตาเขา725พอดีครับ ไว้ตัวนี้กลับหลังครับ เราทั้งขาลงนะครับเราทั้งหัวขึ้น ปรากฏว่าเลขที่ปรากฏ ก็คือ725ครับ เบิ่งใหม่นะครับ ว่าหัน361มันคือเป็น725ครับผม316 613พลิกตัวนี้ครับปั๊บปั๊บ ตัวเก้านี่แหละครับ พลิกกลับหลังครับ พอพลิกกลับหลังนะครับ ก็เป็นตัวเลขใหม่ทันทีครับ725จะสังเกตเห็นว่าตัวเลข ที่ขยับไปแค่หนึ่งหลักนะครับ6ขยับเป็น7 3ลงเป็น2นะครับ725ก็ปรากฏ ให้เห็นนะครับ เขาสิมาหากันว่า งวดวันที่1สิงหาคม2564ตัวเลข จะปรากฏอะไรถ้าใช้ y นะครับ725กับ70นะครับนำหลักมาตั้งแล้วครับ581แนวดิ่งนะครับ581ตัวกลางครับ470ตัวขอบครับ369นะครับ เบิ่งผมสีเอาไว้จับลองเบิ่งนะครับผม เลขสิมาได้บ่
ไปอุดรได้ไหน
มุมมองที่ต่างกันนะครับ เลขที่ปรากฏนะครับก็คือ503ครับ ผู้ใดมา503ครับ นำเลข503ตัวนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยครับ เก็บจากแผงเลยครับ503
ทำไม ทำไมหมด
มาได้บ่ครับ
ค่ะ
มาได้ไหม
โอ้ยมือก็ว่างเลยทุกคน
มาได้ไหม ถ้าเราขยับ y นะครับ ถ้าเราขยับ y เราขยับตัว y เลขก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จุดเดียวกันนี่แหละครับ เป็น194 149 194 149ตัวเลขนี้จะมาได้ไหมนะครับ นะครับจะมาได้ไหมตัวเลขตัวที่สอง ตัวที่1603ตัวที่1503ตัวที่สอง194 149ปู่เยี่ยมจะขยับอีกทีหนึ่งนะครับผม ขยับเบื้องหลายๆมุมนะครับเนาะ
สามเทื่อ ไปของมันอยู่ที่โลก อันนี้
5 6 1 6 1 5
ว่ากูไปให้กูก็บ่ให้
สามตัวนี้จะมาได้ไหม ในงวดวันที่1 สิงหา 2564นะครับผม ดูอีกครั้งครับ ปู่เยี่ยมจะขยับอีกเครื่องหนึ่งนะครับเด้อ
เอากันว่าไปแล้วมันก็เรื่องมากๆมาเห็นสิกันเลยละ
ขยับครั้งที่4ครับตัวเลขก็จะได้983 938 893 839ขยับครั้งที่4เลขสิมาตามไว้มุมใดครับ
เงินที่อยู่มันสบายตัว
ในงวดวันที่ 1 สิงหา
ยัง
2564
ว่าไม่
ไปชมอีกทีครับ ตัวเลขตัวเดียวกันนี่แหละครับ จำตัวเลขให้ดีนะครับ ผมจะขยับไปเรื่อยๆ
เขาห้อง
ขยับครั้งที่สองครับ
จักบ่เห็นอยู่
156 651
ในป่าบ่ในหน้าเพิ่นบ่จัก
ขยับอีกทีครับ
เขาว่าสิแล้วว่า
503
เจ้าละ
ครับ503
บ่ ที่เดียวคุยกันที่เรียกมาใส่อยู่ นี่งานมาละ ยังไงเราที่เรียกก่อนมาใส่ มันได้ใส่ว่าหันว่าปุ๋ยกากระต่ายปุ๋ยหมาก45 15วางแม่
ขยับอีกทีหนึ่งครับ
เออ ใส่แม่ก็พร้อมว่านหลายเที่ย
983 938
วางเที่ยเดียว
นะครับผม
860ตัว
จะมาตัวไหนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ปู่เยี่ยม ให้ชมเพื่อ นำตัวเลขนี้ไปจัดหาลอตเตอรี่นะครับ รางวัลที่หนึ่งหรืออาจจะถูกรางวัลอื่นๆได้ นะครับผม ผู้ใดที่บ่เคลียร์บ่ละเอียดนะครับ ปู่เยี่ยมจะทำคลิปที่สองให้เบิ่งว่า
บอกว่ามันแก่หยัง
ตัวเลขที่น่าจะมาเนี่ย
ว่า ทั้งบ้าน
ตัวไหนเอาตัวเดียวเท่านั้น นะครับหลักเดียวเท่านั้น ที่มันน่าจะยืนยันว่ามันสามารถมาได้ นะครับ อันนี้ปู่เยี่ยมมีเลขคนละฟังให้เห็นนะครับ สมมตินะครับสมมติว่ามันจะมา ตัวท้ายตัวนี้มันน่าจะ มาตัวไหนคู่โต๊ดของมันนะครับ
เขาห้องไปเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็
ใส่
ปู่เยี่ยมกับฝาก ไว้ให้เป็นแนวทางนะครับ ชมเพื่อ เป็นการบันเทิงและ เป็นแนวทางในการจัดหาซื้อสลากกินแบ่งสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น บ่สนับสนุนการ ใส่ในทางที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม สวัสดีครับคลิปนี้ปู่เยี่ยมขอกล่าวคำอำลาสวัสดี กับ FC แฟนช่องนะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมเนี่ยเด้อครับเด้อผู้ใดเม่น ว่าชอบตัวไหนก็เม้นมารัวๆเลยครับ เอาให้ร่ำให้รวยไปซื้อลอตเตอรี่จัดหา ขอรางวัลที่หนึ่งปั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 งกันทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับผม